สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี 2020 ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆผู้ขายนะครับที่ขายมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับแต่ยังไม่เคยเข้าแคมเปญ11.11 เนี่ยเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะเข้าได้ยังไงบ้างแต่ใครที่ขายมาหลายปีแล้วนะครับอาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอเลยเป็นเทศกาลประจำปีเลยก็ว่าได้ว่าเฮ้ย11.11 เนี่ย ถ้าพลาดคือพลาดยาวเลยนะเนื่องจากว่าเป็นแคมเปญใหญ่ระดับแบบโอ้ซุปเปอร์มหาโอ้สุดยอดอะเขาเรียกแคมเปญวันคนโสดนะครับคือเล่าให้ฟังเล่นๆละกัน 11.11 เนี่ย Single Day มาจากทางประเทศจีนนะครับคือทางอาลีบาบาเนี่ยเขาคิดแคมเปญขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่า วัน 11.11 เนี่ยเขาเรียกวันคนโสดที่จีนสมมติว่าคนโสดเนี่ยเขาไม่มีใครซื้อของให้เป็นไปได้ไหมว่า เรา ซื้อของให้ตัวเอง นึกออกไหมคือคนโสดอาจสมมติเราโสดแต่ผมไม่โสดนะ <laughs> นะถ้าใครที่เป็นคนโสดเนี่ยเฮ้ยซื้อของให้ตัวเองได้ไหมในวัน Single Day เนี่ยวันคนโสด1111เนี่ย นะครับมันน่าจะมีความสุขมากกว่ามาเลยกลายเป็นแคมเปญใหญ่จากประเทศจีนที่โอ้โหคิดกันทั่วประเทศว่าใน1ปี 11.11 เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับคือถ้าเป็นต่างประเทศอ่ะต่างประเทศคือ เป็นพวกแพลตฟอร์มทางยุโรปเนี่ยเขาจะนับเป็น Black Friday นะครับเป็นเดือน12แต่ของทางฝั่งจีนเนี่ยเขาจะเป็น 11.11 เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเลยกลายเป็นมหกรรมลดราคาสินค้าทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับแล้วก็ทั่วแบบ ภูมิภาคอาเซียนนะครับทางจีนไต้หวันฮ่องกงเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็น 11.11 หมดเลยใครที่พลาดช่วงนี้นะถือว่าพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันซิว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสเข้าร่วมและได้ยอดช่วงนี้ยังไงได้บ้างนะครับ ไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของประเภทของแคมเปญนะครับฟีเจอร์ต่างๆแล้วก็การตั้งราคาการตกแต่งร้านค้านะครับแต่ว่าผมอาจจะแยก part นะวันนี้อาจจะสอนไม่หมดนะครับเพราะว่าอยากจะให้ละเอียดละเอียดอาจจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 รอบนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เลยจะแยกว่าวันนี้จะเป็น part ในส่วนของมารู้ก่อนว่าแคมเปญ 11.11 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถ้าใครเห็นภาพนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลย Lazada ทันกระแสมากนะครับ <laughs> เพราะว่าน้องทีมกราฟิกเนี่ยไวมากจริงๆนะฮะก็อันนี้จะเป็นเกมใน Squid Game นะครับใน Squid Game ก็เป็นซีรีส์ ที่ดังมากๆเลยในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็เอามาเล่นกันนิดนึงนะเปิดกล่องมา 11 11 โอ้โหถ้าแงะอย่างนี้ผมว่าไม่รอดนะฮะ <laughs> เดี้ยงก่อนนะฮะแกะไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะ11.11 ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะครับเกณฑ์การเข้าร่วมอันนี้ผมบอกนิดนึงว่าอันนี้เป็นเกณฑ์เก่าจากตอน9เดือน9นะครับผมยังไม่มีทีมงานส่งให้ผมเลยใช้เกณฑ์เก่าน่าจะประมาณนี้ไม่ต่างกันนั่นก็คือคะแนนผู้ขายเนี่ยน่าจะต้อง 80% ขึ้นไปอัตราการยกเลิกนะครับน้อยกว่า 5% เมื่อนับย้อนหลังไป1เดือนนะครับการจะส่งตรงเวลานับย้อนหลัง1เดือน 75% นะครับผู้ขายใหม่ก็เข้าได้ร่วมได้นะฮะแล้วก็ไม่โดนหักคะแนนผู้ขายคือหักคะแนน ความประพฤติร้านค้าถึง12คะแนนนะครับแล้วก็ มีการยกเลิกในเมกาแคมเปญก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เกิน 5% อันนี้คือเข้าร่วมได้เมกาแคมเปญก่อนหน้านี้คือเป็น9เดือน9นะครับอันนี้เป็น criteria ก็คือเป็นข้อกำหนดของ ตัว9เดือน9แต่ว่า11 11น่าจะใช้ไม่ต่างกันพอดีผมยังไม่ได้ข้อมูลต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เลยขออนุญาตใช้ข้อมูลเดิมก่อนนิดนึงนะครับคราวนี้เนี่ย นะครับตัว11 11ปึ๊บนี่ ก่อนจะเข้าผมถามทุกคนก่อนว่า เราเนี่ย สินค้าเราลดได้ไหม เรามาวิเคราะห์กันหน่อยดีไหม ว่าสินค้าของเราเนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วมันต้นทุนหรือกำไรอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเข้า11 11แล้ว คุณจะเหลือกำไรเท่าไหร่อันนี้อยากให้วิเคราะห์กันก่อนนะครับสำหรับใครที่ฟังไลฟ์ของผมแล้วเคยตามอยู่เนี่ยผมมีสอนเรื่องการตั้งราคานะครับตั้งราคาขาย นะครับที่ถูกต้องตั้งราคาขาย ต้นทุนจริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วพอมาเข้า11 11เนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเหลือกำไรจริงอยู่เท่าไหร่เพราะว่าตัว11 11เนี่ยจะลดจากราคานะครับ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน นะครับ11 11เนี่ยนะครับเขาก็จะมีส่วนของสินค้าที่เคยมียอดขาย หมายความว่าอะไรหมายความว่า เขาไม่ได้ให้เข้าทุกตัว เขาจะเลือกตัวที่เคยมียอดขายนะครับระยะเวลาแคมเปญเนี่ย11 10 11 เดือน11วันเดียวนะครับ เขาจะเลือกตัวที่มียอดขาย ก่อนหน้านี้ในรอบ90วัน และให้ร้านค้าลดราคาจาก ในรอบ90วันลงไป 5-10% คำถามคือ ถ้าเราลดไม่ได้ล่ะทำยังไงเนี่ยแหละนะครับผมอยากให้ทุกร้านค้าเนี่ยลองไปเช็คราคาของเราก่อนว่าเราลดได้ไหม นะครับถ้าลดได้เราเข้าถ้าลดไม่ได้เดี๋ยวมาคุยกันว่าจะไปทำยังไงให้มันร่วมกับแคมเปญนี้ได้โดยไม่ตกเทรนด์ไม่ตก เขาเรียกอะไรนะ ไม่ตกขบวน ขึ้นรถไฟไปด้วยกันนะครับ Train to Busan ไปด้วยกันเนี่ยแหละนะครับผมพูดชื่อหนัง เดี๋ยวหลายคนงงคืออะไร Train to Busan เป็นชื่อหนังนะไม่ชื่อหนังก็ train ก็รถไฟนะเราจะต้อง ขึ้นขบวนไปด้วยกันนะครับว่าเฮ้ย11 11เนี่ยอย่างน้อยๆมันได้เข้ามีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นหลักสำคัญอันดับแรกให้ทุกร้านค้านะครับไปลองวิเคราะห์สินค้าตัวเอง นะครับโดย ให้ดูว่าสามารถเข้าร่วมได้ไหม นะครับกับการลดราคาถ้าเข้าไม่ได้เราจะไปใช้ฟีเจอร์อื่นได้ไหมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเพราะว่านี่เขาข้อกำหนดเขาบอกมาแล้วว่าส่วนลดขั้นต่ำ 5-10% จากราคาที่ถูกที่สุดในรอบ 90 วันโอ้โหถ้าบอกในรอบ 90 วันเนี่ยย้อนกลับไปเดือนอะไรอะ7ได้เลยไหมตั้งแต่เดือน 7อะ โอ้โหถึงตอนนั้นนี่ เครียดนะครับแต่มันก็มีวิธีนะครับเดี๋ยวมีวิธีเดี๋ยวมาบอกนะว่าเข้ายังไงนะครับคราวนี้เนี่ย ให้ระวัง นะครับเวลาเรากดเข้าร่วมแคมเปญเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณจะคัดลอกดีลไหมไป12 12เลยเพราะ12 12ก็มีแคมเปญส่งท้ายปีอีก นะครับถ้าคิดว่าราคามันไปได้ก็กดติ๊กไปเลยครับ กดติ๊กที่ช่องถูกตรงนี้แล้วกดบันทึกถ้าราคาไปไม่ได้เวลาเข้าไปเนี่ยนะครับก็กดตัวเครื่องหมายถูกเอาออกนะครับแล้วกดบันทึก นะครับหลายร้านค้าเนี่ยพลาดว่าไปกดไม่ได้ดูตรงนี้ไงเขาก็ให้กดบันทึกก็บันทึกไปแล้วสุดท้ายเอ้าไม่ได้เข้าแล้วราคามาจากไหนคือ Lazada เขามีให้อ่านกันนิดนึงนะครับผู้ขายใหม่เนี่ยอ่านกันนิดนึงถ้าผู้ขายเก่าผมว่าประสบการณ์เชี่ยวแล้วแหละนะครับน่าจะรู้แล้วว่าเฮ้ยเข้ามาต้องระวังอะไรเพราะว่าเราเคยพลาดมาแล้วผู้ขายใหม่เนี่ยอ่านกันนิดนึงนะครับว่าเขาให้ทำอะไรอ่านก่อนอย่ากดอย่างเดียวนะครับให้ระวังด้วยเนาะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเข้าแคมเปญของจริงแต่ผมให้ดูจากสไลด์นี้ก่อนหลังจากที่เรากดเข้าร่วมแคมเปญตัวนี้นะครับส่งสินค้าที่เคยมียอดขายเนี่ยพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับระบบของ Lazada จะเลือกสินค้าที่เข้าเกณฑ์ นะครับมาส่วนหนึ่งอาจจะประมาณ 50% ไม่เกิน 50% ของทางร้านค้าหรืออาจจะ 100% ก็ได้ถ้าร้านค้าของเราเนี่ยขายดีทุกตัวนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเขาส่งเข้ามาเนี่ยนะครับสินค้าบางตัวจะมีคำว่าสินค้าแนะนำนะครับสินค้าแนะนำคืออะไรครับถ้าเราสามารถลดเพิ่มได้อีกหรือลดตามที่เขากำหนดได้ ใน rate สินค้าแนะนำจะถูก boost นะครับสินค้า boost ที่นี้คือ boost traffic boost ยอดวิวให้มีคนเห็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูของจริงแต่ว่าวันนี้เราคุยกันในส่วนของสไลด์ก่อนก็แล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับนอกจากตัวแคมเปญ 11.11 ที่ส่งสินค้าที่เคยมียอดขายเนี่ยเราลดราคาลงมาแล้วมันมีอีกนะครับมีอีกก็คือปั๊บ ตัวคำเชิญพิเศษถ้าของใครขึ้นที่คำเชิญพิเศษนะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้เราเรียกว่า Lazada Bonus นะครับจะเป็นแคมเปญอีกตัวหนึ่งซึ่ง ถ้าเราเข้าแคมเปญลดราคาไม่ได้เรามาเข้า Lazada Bonus ก่อนก็ได้นะครับซึ่งตัว Lazada Bonus เนี่ยนะครับจะ มีนะครับ การเข้าชมเนี่ยมากขึ้น นะครับถึงประมาณ2เท่า2ถึง3เท่าเลยทีเดียวนะครับลูกค้าเนี่ย 80% เนี่ยเขาจะเก็บโบนัสและเข้ามาซื้อซึ่งตัวนี้ก็คิดว่าต้องเข้าแหละ นะครับอย่างน้อยๆไม่เข้าตัวลดราคาก็มาเข้าตัวนี้เพราะตัวโบนัสเนี่ยนะครับข้อกำหนดเขาคือ นะครับทุกคนจะเห็นนะครับถ้าเกิดใครเข้าตัวนี้นะด้านบนนะฮะจะเป็น เขียนว่า Lazada Bonus ใช้ได้กับ ถ้าเลือกทั้งร้านในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าลูกค้า จะเห็นสินค้าของเราทั้งร้านขึ้นคำว่าโบนัสนะครับทั้งร้านแต่ ตัวที่ Lazada ไม่ได้เลือกคือไม่ได้คัดมาให้อ่ะร้านค้าเป็นคนออกเองนะครับโดยข้อกำหนดเขาบอกว่าซื้อทุก500บาทลด50บาท ซื้อทุกนะครับทุก500บาทลด50บาทหมายความว่าต่อให้ลูกค้าซื้อแค่500นะครับก็ได้ลดส่วนลด50ถ้าลูกค้าซื้อถึงยอด 1,000 ก็ลด100บาท ก็เพราะว่าทุก500ลด50เท่ากับเราลดไป 10% โดยปกติแล้ว Lazada Bonus นะครับถ้าเลือกเฉพาะตัวที่ Lazada อนุมัติให้ Lazada จะออกให้ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้เลือกนะครับคือเราเลือกทั้งร้านจากหนังด้านบนนะฮะตัวนี้เนี่ยร้านค้าออกเองนะฮะ เราเองทั้งหมดเลยตัวที่ไม่ได้เลือกนะครับแต่ตัวที่ Lazada เลือกให้ Lazada ออกให้ครึ่งหนึ่งก็คือจาก50บาทที่เป็นส่วนลดเนี่ยจะลดให้25อันนี้คือ Lazada Bonus นะครับ อันเนี้ยนะครับก็คือตัวแคมเปญ11.11 ซึ่ง เนี่ยครับเราเนี่ยนะฮะ สามารถเข้าได้นะครับเป็นตัวที่2นะครับคือตัวหลักเนี่ยคือลดราคาแต่ตัวอื่นเนี่ยที่มันย่อยออกมาเนี่ยก็ Lazada Bonus ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับคราวนี้ตัว Lazada Bonus เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเข้าเนี่ยคิดยังไงคือเขาจะมีราคาปัจจุบันซึ่งระบบจะให้ร้านค้าเนี่ยลดราคาจากราคาปัจจุบันไปก่อน นะครับประมาณไม่เกิน 5% เสร็จแล้ว ลูกค้า นะครับที่เข้ามาซื้อในราคาแคมเปญเนี่ยลูกค้าทุก500บาทจะรับส่วนลด50อันนี้คือ Lazada Bonus นะครับต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ ถ้าเข้าไม่ได้ก็มาเข้าตัวแคมเปญที่เป็นคูปองส่วนลด หมายความว่าอะไรหมายความว่าร้านค้าเนี่ย นะครับจะสามารถ นะครับใช้คูปองตัวนี้เนี่ย เฉพาะแคมเปญ 11.11 ได้อ่ะแล้วแบบนี้ล่ะถ้าร้านค้ามีคูปองอยู่แล้วแล้วมีตัวนี้ด้วย ลูกค้าเนี่ยจะใช้ได้ตัวที่ดีที่สุดที่เขามีในมือเท่านั้นจะเป็นคูปองจากแคมเปญก็ได้หรือจะเป็นคูปองปกติก็ได้แต่ส่วนใหญ่คูปองที่เป็นแคมเปญจะดีกว่าแล้ว Lazada จะช่วยดันและโปรโมทในวันนั้นให้มากกว่าเพราะฉะนั้นตัว 11.11 นะครับก็ควรจะมีคูปองลดราคาด้วยเพื่อให้มันล้อกับตัวแคมเปญนะครับ ต่อมานะครับมีอะไรเพิ่มมาอีกนะครับ 11.11 ปีนี้ก็จะมีส่วนของ Coins Day นะครับก็คือแจกของขวัญพิเศษให้กับลูกค้านั่นคือการแจกของฟรีนั่นเองนะครับตัว Coins Day เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งนั่นก็คือเราเนี่ยให้ร้านค้าแจกของให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามารีวิวเข้ามากดติดตามร้านและได้ traffic เพิ่มแต่เป็นการแจกของฟรีนะร้านค้าต้องเป็นคนจ่ายเองนะครับเป็นคนจ่ายค่าของเองส่วนค่าส่งเนี่ย ให้ร้านค้าตั้งค่าส่งของสินค้าที่เป็นของขวัญเนี่ยแบบให้ลูกค้าจ่ายค่าส่งเองอย่าร้านค้าอย่าจ่ายเองนะครับเพราะเดี๋ยวจะเข้าเนื้อนะครับนะครับอันนี้เนี่ย Coin Days ก็คือแจกของฟรีเนี่ยราคาสินค้าจะถูกปรับเป็นศูนย์ นะครับจะถูกปรับเป็น0นะครับ เนี่ยครับก็สรุป 11.11 รอบนี้ไม่ได้แบบยุ่งยากจนเกินไปมีอะไรบ้างนะครับมาสรุปกันนะครับผมกดให้ดูทีละตัวอันดับแรกเลยคือส่งสินค้าลดราคา ตัวที่เคยมียอดขายนะครับโดย สินค้าจะถูกลดราคาจาก9ในรอบ90วันเนี่ยนะครับหลังจากราคาที่ถูกที่สุดในรอบ90วันลดไปอีก 5-10% อันนี้คือส่งสินค้าที่เคยมียอดขายนี่คือเป็นแคมเปญหลักของ 11.11 นะครับต่อมาแคมเปญตัวต่อไปที่อธิบายไปแล้วที่ย่อยๆก็คือคำเชิญพิเศษนั่นก็คือ Lazada Bonus นะครับถ้าเข้าตัวแคมเปญหลักเมื่อสักครู่ไม่ได้ก็คือมาเข้า Lazada Bonus ได้ให้ไปที่คำเชิญพิเศษ สมมุติว่าเข้าที่คำเชิญพิเศษแล้วไม่มีขึ้นให้ล่ะนั่นหมายความว่าสินค้าของเรา ไม่มีตัวไหนที่เข้าเกณฑ์เลยเขาก็เลยไม่ขึ้นมาให้นะครับตัว Lazada Bonus แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้มันก็จะถูกไปรวมกับตัวแคมเปญหลักอยู่ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าได้ต่อไปก็จะเป็นตัว แคมเปญมอบส่วนลดคือถ้าเข้าแคมเปญหลักตัวแรกไม่ได้ก็มาเข้าแคมเปญคือ ทำคูปองซะซึ่งคูปองมันใช้ได้กับทางร้านได้ด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นแจกของฟรีคือ Coins Day นะครับของขวัญพิเศษนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวหลักๆที่มีใน ช่วง 11.11 นี้นะครับก็อย่างที่บอกนะถ้าลดราคาไม่ได้ทำอย่างไรนะครับก็เข้าร่วมแคมเปญอื่นๆแทนนะครับก็จะมีอะไรบ้างมี Voucher กับ Lazada Bonus แล้วก็จะเป็น Last Coin นะครับคือ3ตัวนี้แหละนะฮะที่สามารถเข้าร่วมได้นะครับนอกจากนั้นเมื่อจบแคมเปญ 11.11 แล้วนะครับยังมี After Party อีก3วันกรณีที่เฮ้ย 11.11 มันลดไม่ได้อะ แต่ After Party มันลดน้อยกว่าเผื่อลูกค้าเก็บตกมาเข้าตัวนี้ก็ได้นะครับแต่บอกนิดนึงว่า Lazada ไม่ได้เน้นนะไม่ได้เน้นตัวนี้นะครับแต่แค่ว่าอยากให้แบบร้านค้าเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องนะครับคราวนี้มาดูตัวนี้นิดนึงนะครับเมื่อ ปี 2020 นะครับช่วง 11.11 เนี่ยตัวที่มียอดการค้นหาและขายดีมากๆนะครับก็จะเป็นนะครับสินค้าถ้าเป็นหมวดหมู่สินค้าก็จะเป็นหมวดหมู่โทรศัพท์มือถือเพราะว่าช่วง 11.11 เนี่ยโหราคาลดเยอะมาก ผมยังอยากได้เลยครับ โทรศัพท์มือถือนะโอ้ลดเยอะจริงนะครับแล้วเก็บโบนัสไปซื้อเนี่ยโอ้โห อย่าให้พูดเลยลดกันแบบสุดๆนะฮะ ยานยนต์และอุปกรณ์นะครับยานยนต์และอุปกรณ์ก็คือหมวดหมู่ ตัวอุปกรณ์แต่งรถนะครับอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆเสื้อผ้าผู้หญิงมอเตอร์ไซค์อุปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์ท่องเที่ยวภายหรือภายนอกบ้านนะครับพวกนี้ปี 2020 เนี่ยคนค้นหา แล้วก็ขายดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น อันนี้คือขายดีที่สุดเนาะแต่ถ้าเป็นที่ค้นหามากที่สุดในปี 2020 นะครับจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือหมวดของกินนี่แหละหมวดอาหารขนมอาหาร แปลกไหมผมว่าไม่แปลกนะเพราะว่าเทรนด์มันมาตรงที่คนอยู่กับบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเทรนด์เป็นอ่ะเราก็จะแบบมองว่าสินค้าตัวไหนที่เราจะเหมาะนะครับอย่างปีนี้เนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลเปิดประเทศใช่ไหมเทรนด์ที่มันจะมาคือเทรนด์ท่องเที่ยวใครที่ขายสินค้ากลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มเดินทางเนี่ยอันนี้เหมาะ นะครับผมว่า 11.11 เนี่ยน่าจะปังบ้านและไลฟ์สไตล์อันนี้เนี่ย มีการค้นหาสูงอยู่แล้วนะครับ ยอดขายมีอยู่แล้วนะครับของใช้ในครัวเรือนนะครับสินค้าเพื่อสุขภาพอันนี้เป็นปกติเขาติด top 5 อยู่แล้วแล้วก็อันนี้เซอร์ไพรส์สุดคือสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงซึ่งแอบโตเงียบๆนะครับส่วนตัวผมเองผมก็อยู่ในหมวดนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะเนาะ keyword ที่มีคนค้นหาที่สุดในปี 2020 นั่นก็คือสายคล้องแมสแล้วก็หน้ากากอนามัยนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆอ่ะสายคล้องแมสเราก็ขายได้นะแต่ว่าหน้ากากเนี่ยอันนี้น่าจะยากนิดนึงสำหรับร้านค้าที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับอ่ะ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ 1 แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ